เด็กสาวมุสลิมนะครับ ไปอยู่กินกับต่างศาสนิกเอานะเด็กสาวมุสลิมไปอยู่กินกับต่างศาสนิก โดยแต่ว่าไม่ได้มีการนิกากัน ไม่ได้นิกากันที่ รู้ว่า ได้ลูกมาด้วยกัน พอได้ลูกมาด้วยกัน จู่ๆนะครับเด็กนั้นเสียชีวิตนะครับเด็กนั้นเสียชีวิตคำถามจึงถามว่าถ้าญาติ จะนำมาทำพิธีทางศาสนาอิสลามได้หรือไม่เรียนเชิญท่านบาบอครับ
อัลฮัมดุลิลละห์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลละห์ อัมมาบะดุ นะครับเป็นคำถามที่ว่า สวยงามมากๆเนาะณปัจจุบันนะเป็นเหตุการณ์จริงที่นะปรากฏการณ์จริงที่เกิดขึ้นในโลกสังคม นะมุสลิมบ้านเราณปัจจุบันเนี่ย นะด้วยเหตุผลประการใดก็ตามแต่เนาะ นะ อันกาวัลลอฮุอาลัมเนาะแต่ว่าที่รู้แน่ๆนี้นะในคำถามก็คือพี่น้องครับเป็นผู้หญิงที่มุสลิมะ นะแสดงว่าไปอยู่กินกับผู้ชายต่างศาสนาเนี่ยบนหนทางที่ซีนาอันนี้ถือว่าฮารัมเลยเนาะ นะในเรื่องของการซีนา แต่ขณะเดียวกันท่านอิหมัม เกิดลูก พอเกิดลูกปั๊บนี้พี่น้องครับ ลูกดังกล่าวเนี่ย เมื่อไม่ได้มีการนิกะห์ที่ถูกต้องตามหลักการศาสนาเนี่ย ลูกก็เป็นลูกซีนา ลูกที่ออกมาเนี่ย เป็นลูกซีนา แต่ขณะเดียวกันพี่น้องครับลูกซีนานี้ ตามหลักการของอิสลามเราเลยตามหลักชะรอนี่เขาจะคิดบังโซ่ให้กับหมาของเด็ก เราพี่น้องนะไม่ได้นิกะเนาะซีนา ชะรอจะคิดว่าเด็กนี่ถึงแม้ลูกซีนานี่คือเป็นลูกของหมา ไม่มีปาตามหลักการศาสนา ถึงแม้ผู้ชายคนนั้นอาจจะยอมรับทางด้านดุนยาว่าเป็นพ่อของเด็กสักทีก็ตามแต่ชะโรไม่คิดให้ว่าเป็นพ่อ นะแต่เด็กคนนี้พี่น้องครับ เป็นลูกของหมาหมานั้นเป็นหมาของเด็ก และเด็กคนนี้นี่ก็เป็นอิสลามเช่นเดียวกัน นะเด็กคนนี้ก็เป็นอิสลามเช่นเดียวกัน เวลาทำอะไรแกกะนะกะ มานะขึ้นซ้ายมาทั้งหมดนะต้องรับผิดชอบเลยกะดูแล แต่ที่พี่น้องถามว่าเมื่อเสียชีวิตลงนี้นะก็ต้องปฏิบัติไปตามหลักการศาสนาของเราทุกประการ เนาะไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำเนาะการโห การสมายังเนาะการฟังก็ดี นะเพราะเด็กดังกล่าวก็ถือว่าเป็น มุสลิมนะตามกับหมาของเขานะพอเด็กนี้บังโซให้กับหมา นะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำ ไปตาม นะหลักการศาสนาของเราทุกประการไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำการห่อการละหมาดและการฟัง แต่ทำลักษณะแบบไหน อย่างไรเหมาะสมหรือไม่ขึ้นอยู่กับอิหมัมผู้นำศาสนาในพื้นที่ว่าเขาจะ จัดการแบบไหนอย่างไรแต่ต้องจัดการให้แน่นอนนะในเรื่องอาบน้ำการห่อการละหมาดและการฟังเนาะวัลลอฮุอาลัม